สวัสดีค่ะ ซินดี้ อเล็กซานดรา แฮงกีนะคะ รอง 4 Miss Universe Thailand 2020 ค่ะ
โอ้โห คือจะบอกว่า
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่ ดูทางหน้าจอเนี่ยว่าทั้งสี่สาวสวยแล้ว วันนี้มาโอ้โหทุกคนสวยมากๆเลยนะฮะ
อืม อืม
คือดูชายดูแบบเปล่งประกายมากๆเลย
ใช่ ถูกต้องเขาเรียกว่าเป็นออร่าของความงามที่เปล่งประกายออกมานะคะพี่ญี่ปุ่นต้องเก็บอาการนิดนึงนะคะ
อืม <laughs> โอเค
เรามาถามคำถามกันเลยนะคะคำถามแรกของเราเนี่ยไม่ถามไม่ได้เลยแมนด้าค่ะหลัง
ค่ะ
ค่ะ
จากที่ได้รับตำแหน่งแล้วรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
หลังจากที่ได้รับตำแหน่งนะคะ รู้สึกภูมิใจแล้วก็รู้สึกปริ่มมากค่ะ เพราะว่าตอนที่เขาประกาศเนี่ยก็จะ
ค่ะ
เสียสติไปนิดนึง จะแบบงงๆกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยเราทำได้แล้วหรอ
<laughs> อืม
แล้วก็ดีใจมากเลยแล้วพอได้ตำแหน่งนะคะหันไปรอบๆเนี่ยจะมีทีมภูเก็ตซึ่งเป็นคนส่งหนูใช่ไหมใช่ support แล้วก็
ค่ะ support เรา
อืม
อืม
จะมีพ่อกับแม่อยู่ด้วยหันไปพ่อกับแม่ก็น้ำตาคลอก็คือภูมิใจแล้วก็ happy จริงๆค่ะ
ดีใจ
ใช่ดีใจ
นะคะ
อ๋อ
มาก
คือ moment ที่ได้รับตำแหน่งหันไปคือเจอพ่อกับแม่เลย
ใช่ค่ะเจอพ่อกับแม่แล้วก็ทีมภูเก็ต
อืม
โอ้โ
ที่ support เรามา
อืมที่คอยดูแล
ห
ตลอดใช่
น้องอยู่
น้ำตาไม่ไหลก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันนะฮะเห็นภาพนั้น
อ่า
รอแบบ
อ่ะ
ดีใจ
อืม
ดีใจค่ะดีใจมาก
ครับ
ค่ะแล้ววีนาล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้รับตำแหน่งนะคะรองอันดับหนึ่งค่ะก็เป็นเกียรติมากค่ะมีนารู้สึกว่าไม่เสียใจเลยค่ะที่ตัดสินใจเข้ามาประกวดครั้งนี้ค่ะเพราะว่าสนุกกับทุกๆวันแล้วก็มี
อืม
challenge ใหม่ๆมาตลอดเวลาเลยรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว Miss Universe Thailand ปีนี้ค่ะ
อืมน่ารักมากๆเลยนะคะแล้วพรฟ้าล่ะคะ
อืม
ก็เป็นพี่ใหญ่ของกองไปเลยค่ะพอเข้ากองวันแรกเพราะว่า
อืม
maximum สุดเลยอายุนะคะก็ตอนนี้
ค่ะ
28 ปีเต็มแล้ว ก่อนวัน final ด้วยซ้ำถามว่ารู้สึกยังไงรู้สึกดี รู้สึกดีใจที่เรารู้สึกว่าเราได้ของทำของขวัญชิ้นเล็กๆอะค่ะเป็นการตอบแทนแฟนคลับเพราะว่าแฟนคลับก็รอคอยพรฟ้ากลับมาสู่เวทีขาอ่อนอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้ว
อืม ค่ะ อืม ใช่แล้ว
อืม
ปีนี้ก็คือทำให้เต็มที่มากๆทำทุก moment แบบ take every second is my last chance จริงๆคือมันทำให้มีความสุขจริงๆ
อืม
แล้วก็สังเกตว่าสายตาพรฟ้าไม่กังวลเลย เพราะตอนนั้นนะคิด
ค่ะ
อืม
อย่างเดียวว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนคลับ
อืม ถูกต้อง
ทำให้ดีที่สุดเพื่อชีวิตตัวเอง ทำให้ดีที่สุดเพื่อ จะเป็นการก่อนที่พรฟ้าจะลาวงการการประกวดค่ะ
อืม ก็อย่างที่พรฟ้าได้บอกไปว่าเกิดจากเวทีนี้ขอ
อืม ครับ
ก็ขอจบที่เวทีนี้ค่ะ
จบที่เวทีนี้อืมเลิศมากเลยนี่เขาก็เชียร์กันสนั่นเลยทั้งสี่ท่านเลยนะคะ
โอ้โห ใช่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวขอถามสี่สาวเลยละกันนะครับถึงความประทับใจกับการประกวดในครั้งนี้ในปีนี้นะครับว่ามันมีเรื่องราวที่มันโอ้โหจับใจของเราประทับใจยังไงบ้างเริ่มจากอแมนด้าเลยก็ได้ครับ
ถ้าจะพูดถึงความประทับใจนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันคือสาวงามทั้ง 29 คน
อืม
ก็คือทุกคนเนี่ย friendly กันมากๆมันคือมิตรภาพที่
อืม
เราหาไม่ได้อีกแล้วอะ
ใช่
ครับ
มาประกวดครั้งนี้เหมือน
มันเป็นครอบครัว
มาเข้าค่ายเลยเนอะแล้วเราก็ใช้ทุกวันอยู่ด้วยกันทำกิจกรรมทุกวันด้วยกันพอประกวด
ใช่
อืม
เสร็จเนี่ยบอกก่อนเลยว่าใจหายมากๆค่ะ
ที่จะไม่ได้เจอกันแล้วใช่ไหม
เหงา
ใช่ค่ะ
ครับอยู่กันกี่อาทิตย์นะครับที่อยู่โรงแรมด้วยกันเนี่ย้
โอ
เอาจริงๆก็เกือบ2 เดือน
สอง
2 เดือน
เต็ม
เดือน
เกือบ 2
ที่อยู่ด้วย
โอ้โ
เดือนเต็ม
กัน
ห
เลยครับ
ใช่
ผมเข้าใจว่าประมาณแบบเดือนหนึ่งหรือว่า3-4อาทิตย์นี่เกือบ2เดือนเลย
เราทำกิจกรรมด้วยกันตลอดก็
กิจกรรมด้วยกัน
ค่ะ
โอ
จะประมาณเกือบ2 เดือน้เต็มมันก็จะเป็นความผูกพันแล้วมันรู้สึกว่ามันเป็นครอบครัว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
มันรู้สึกว่าเรา support กันตลอดแล้ว 30คนนะคะมันสนิทกันไวมาก
ค่ะ อืม
ใช่ค่ะ
เนาะ
ทุกคนแบบ support กันแล้วมันก็รู้สึกว่าเออถ้าต้องจากกันไปมันก็เริ่มเหงาเพราะปกติตื่นมาก็ต้องเจอเพื่อนเลยแต่นี่คือตื่น
เออ
อืม
มาแล้วก็ ทำอะไรดีนะ
เออ
<laughs> มันดูเคว้งๆหน่อยนะ
ใจหาย
ใจหายใช่
เอ๊ะจะทำอะไรดีจะทักทายใครดีเช้าวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใจหาย
ใช่
เออ
เป็นมิตรภาพดีๆที่หาได้จากการประกวดเนาะไม่ได้มีดราม่าอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
ใช่
โอ้ยไม่มี
ใช่ไหมคะ
ไม่
เลยค่ะไม่มีเลย
ในกองจะบอกว่าทุกคนรักกันมากแล้วทุกคนก็ support กันวันไหนคนไหนนอยก็จะเป็นกำลังใจให้กันวันไหนคนไหนโดนดราม่าคนนั้นก็จะไปเข้าไปกอด
อืม ค่ะ อ๋
ใช่ใช่
กันเนี่ยนะคะ support กันตลอดดังนั้นคือไม่ดราม่านะ
อน่ารักจังเลย
ไม่ด
คะ
อ่า
ราม่าค่ะ
ฝากแฟนๆนางงามไปเลยนะคะแฮชแท็กไม่ดราม่านะค
ค่ะ ใช
ใช
ไม่ดรา
ะ
่
ม่า
่
ไม่ได้
นะคะ ถ้าใครดราม่าซินดี้จะจับไปดับไฟป่ากับซินดี้นะคะ
โอ้โห โอ้โหชอบอย่างนั้นเลยใช่ไหมฮะได้ช่วยเหลือสังคมด้วย
แน่นอนค่ะ
อืมแล้วยูซินดี้ประทับใจอะไรในการประกวดครั้งนี้ครับ
จริงๆก็เหมือนพี่อแมนด้าค่ะแบบประทับใจเพื่อนผู้เข้าประกวดทุกคนด้วยความที่ว่าซินดี้มากวดเวทีนี้ครั้งแรกค่ะ
อืม
ก็จะมีความโก๊ะนิดนึงค่ะ
อ่า
คุณพี่ๆนะคะ ก็จะเป็นทีม support ซินดี้เต็มที่อย่างคุณแม่พรฟ้านะคะ ก็คือเป็น security คือดูแลเรื่องหน้า
คุณแม่บนฟ้า
Security
ผมหมดเลยค่ะ ว่าน้องซินดี้ครับผมต้องไปด้านหลังนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณพี่อแมนด้านะคะ
เออ
คือทีมลูกแม่ใจเหมือนกัน พี่เขาอยู่แก๊งเดียวกับหนูพี่เขา
อืม
อ่า
ก็จะคอยดูแลหนูตลอดและพี่วีนาก็น่ารักกับหนูมากชอบเล่นมุกแป๊กๆกับหนูค่ะ
<laughs> รอครับเล่นมุกแป๊กๆเลยนะฮะ
เล่นมุกแป๊กๆ
สักมุกได้ไหมครับคุณวีนา
ไม่ไหวแล้ว
<laughs>
ไม่ไหวแล้วจะบอกว่าทุกท่านเนี่ยปฏิบัติภารกิจมาตั้งแต่เช้าแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้การพูดคุยของเราจะเป็นแบบสบายๆนิดนึง
โอ้ใช่
ใช่
เนาะ
อืมครับ
ค่ะ
แล้ววินาล่ะคะเป็นยังไงบ้างคะหลังจากลงเวทีมาประทับใจอะไรบ้างเอ่ย
โอ้ประทับใจทุกอย่างเลยค่ะรู้สึกว่าเพื่อนพูดเรื่องเพื่อนๆไปแล้วเน้อยขอพูดเรื่องแบบทีมงานที่กองละกันค่ะเพราะว่าทีม
อืม
อ่า
งานแล้วก็พี่เลี้ยงทุกคนอ่ะดูแลพวกเราอย่างดีมากๆเลยค่ะวินารู้สึกดีใจอ่ะแล้วก็รู้สึกอบอุ่นเราไม่รู้สึกอึดอัดเลยที่เราเข้าไปอยู่
ค่ะ อืม
ใช่
แล้วรู้สึกว่าถึงแม้เราจะเจอคนแปลกหน้าก็จริงอ่ะแต่เราไม่รู้สึกแปลกใจเลยอ่ะเรารู้สึกว่าเขามอบความอบอุ่นให้กับเราทำให้เรารู้สึก
ค่ะ อืม
ใช่
สบายใจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกดีใจที่ได้
อืม
คือต้อง
เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งด้วยอ่ะ
คือถ้ามีตำแหน่งพี่เลี้ยงดีเด่นอ่ะหนูก็อยากจะมอบให้
หรอ
<laughs> จริงเป็นพี่เลี้ยง
ใช่
น่ารักจัง
ดีเด่นที่
ค่ะ
เลย
รู้สึกว่าดูแลเรา take care เราตั้งแต่ต้นเก็บ
ค่ะ
ครับ
ตัว100 คนจนถึงวันสุดท้ายเลย
อืม
แล้ว
อืม
ดีงามมากๆเนาะ
เขามีของขวัญให้พวกเราด้วยนะก่อนขึ้นประกวด
ใช่
ค่ะ
ตอนแรกว่าจะไม่ร้องไห้แล้วก็ได้ของขวัญจากพี่เลี้ยงของ
อืม
อ๋อ
แต่ละกลุ่มอะค่ะโอ้น้ำตาไหลเลยค่ะ
อืมมันก็เป็นความผูกพันเนาะใช่
ก็เป็นความผูกพัน
ใช่
ไหมอืม
ค่ะใช่
แล้วก็อันนี้ไม่ถามไม่ได้เหมือนกันสำหรับ True 5G นะคะก็คืออย่างที่เราทราบกันเป็นผู้สนับสนุนหลักของการประกวดครั้งนี้
อืม
ครับ
ค่ะ
เราเนี่ยได้มีส่วนร่วมกับ True 5G นี้อย่างไรบ้างคะอแมนด้า
ถ้าถามได้นะคะ True 5G เนี่ย อย่างแรกที่สำคัญเลยก็คือการโหวตค่ะ
ค่ะอืม
การโหวตของ MUT 2020 นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Popular Vote ที่วีนาได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเป็น Wild Card อีก
My gosh ใช
ไม่
่
อืม
ว่าจะเป็น Portrait Swimsuit Speech
Speech
ค่ะ
แล้วก็
ใช่ค่ะ
มีอะไรกันนะคะ
Popular Vote อันสุดท้ายใช
บอก Popular สี่อ่ย่าง
ค่ะ
ใช่ มันก็เหมือนเป็นการสร้างสีสันให้กับการประกวดครั้งนี้
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
เหล่าแฟนคลับก็จะสามารถโหวตให้นางงามที่คุณชื่นชอบได้
ใช่แล้วเรา
น่
ใช่
ก็ได้เห็นแบบ180องศาเลย
ใช
ใช่มันเป็
นะคะ
่
นการเปิดประสบการณ์ใหม่มากกว่าของ
อืม
ครับ
การดูวงการนางงามแล้วอยากมันคือเหมือนการจำลองเวที
ใช่ค่ะ
Miss Universe ใหญ่เข้ามาใช้ในเวที
อืม
Miss Universe Thailand จริงๆ มันได้เห็นความ Exclusive ตั้งแต่การเตรียมตัว การ run through เห็นพวกนางงามหน้าสด
เออ ใช่ เห็นไรหน้ามุ้ยก็เห็นนะ
เห็นวิ่ง เห็นวิ่งกันอยู่หลังเวทีการแบบหยิบทุกคนนู้นมาสัมภาษณ์มันคือประสบการณ์แบบ real จริงๆ แล้วมันเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ใน
ค่ะ
การประกวดนางงามด้วยค่ะเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆกับ
ค่ะ
True 5G
อืม ค่ะแล้ววีนาล่ะคะ
อืม
สำหรับวีนาคิดว่าการอย่างตอนประกวดเนี่ยตอนจบแล้วเนี่ย True 5G ก็ได้มีการใช้ V Room นะคะ
ใช่
ครับ
ที่เราจะได้คุยกับ
อืม
น่ารักมาก
แฟนๆตอนจบการประกวดแล้วรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยอะเพราะว่าไม่เคยทำไม่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนมาก่อนมันทำให้เราได้ใกล้ชิดกับแฟน
ค่ะ
ใช
คลับมากยิ่งขึ้น
อืม่
เขาได้โหวตเราแล้วเนี่ยเขายังได้มาคุยกับเราตัวต่อตัวถามคำถามเราแต่ละคำถามได้เลยว่าเรารู้สึกยังไงตอนเรายืนสองคนจับมือกันพูด
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อะไรกันอะไรอย่างเงี้
ใช
อื่ม
ยค่ะ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ True 5G เข้ามาช่วยในเรื่องนี้ค่ะ
ใช่
อืมและถือว่าเป็นความสะดวกสบายนะคะ
แบบ สะดวกใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วของซินดี้ล่ะค
คุณซินดี้นะครับ
ทีนี้หนูรู้สึกว่าเป็นการเพิ่มความเข้าถึงค่ะ
ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการโหวตค่ะ
อืม
ที่ว่าแฟนนางงามสามารถโหวตแฟนนางงามที่ตัวเองชอบ คือเหมือนว่าเป็นเหมือนกรรมการท่านหนึ่งที่สามารถให้เข้า
ใช่
อืม
รอบ 20 คน
ใช่
ค่ะ
10 คนเป็นเหมือนการเปิดโอกาสของแฟนนางงามให้เข้าร่วมมากขึ้นค่ะอะไรอย่างนี้ แล้วก็อย่างที่พี่วีนาบอกค่ะที่เราจะมีวีรูมด้วยก็เป็นการพูดคุยกับแฟนนางงามเลยค่ะเหมือนให้แฟนนางงามเข้าถึงเราได้มากขึ้นค่ะ
อืม
ใช่
อืมงั้นก็แสดงว่าการนำเทคโนโลยี 5G ของ True เข้ามาในครั้งนี้นะครับเป็นการสร้างสีสันให้กับการประกวดเลยใช่ไหมฮะ
ถูกค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อคิดว่ามันดีดีมากๆเลยไหมฮะ
ดีมากค่ะ
ดีมากค่ะดีมากค่ะ
เพราะว่ามันทำให้เราได้แบบใกล้ชิดแฟนนางงามมากขึ้นไปอีก แล้วก็ได้สัมผัสแบบไม่ได้สัมผัส
อืม
เพราะว่าเราก็ยังอยู่ในช่วงมาตรการโควิดอยู่
ใช
ครับ
นะคะเป็นการแบบสัมผัสถึงใจ
่
กันจริงๆค่ะ
อืม ที่เขาเรียกว่ามอบกำลังใจให้เราแล้วก็เชียร์เรามาตลอดระยะเวลาการประกวดตั้งแต่วันแรกเลยใช่ไหมฮะอืม
ค่ะมันทำให้การสื่อสารของเรามันดีขึ้นจริง
ใช่ค่ะ
อันนี้พูดถึงในมุมนางงามอัน
ครับผม อืม
ๆค่ะ
นี้พูดถึงในแฟนนางงามพี่นาเนี่ยก็ดูตลอดนะเห็นสาวๆบางทีก็ลุ้นอยู่หน้าจอของตัวเองไง
เอออ่ะ เออ ฮะ
แบบยืนตรงๆหน่อยสิลูก
<laughs>
ยิ้มหน่อยลูกหนูอย่าหน้ามุ้ย
ก็คือเอาใจช่วยหน้าจอดูไปด้วย
ใช่เพราะว่าด้วยความที่มันเนี่ยใกล้ชิดกันจริงๆนะคะอย่างที่เราได้บอกไปน้องๆก็ได้บอกไปด้วยนะ
อืมอืม
ค่ะ
ครับผม
คะ
ค่ะ
อ่ะก็อีกหนึ่งคำถามในช่วงนี้นะครับที่จะพูดถึงความงามในแบบฉบับของ
ค่ะ
empowering beauty นั่นเอง
ค่ะ
ของแต่ละคนใช่ไหมฮะอ่ะแต่ละคนมี
ให้อแมนด้าก่อนเลย
คำจำกัดความยังไงบ้าง
ถ้าพูดถึง empowering beauty ใช่ไหมคะ empowering beauty เนี่ยมันคือพลังงานที่สื่อออกมาจากข้างในค่ะ ทุกคนสามารถ empower each other ได้ และจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
women นะคะ we empower each other อยู่แล้ว
อืม
อืม
และด้าคิดว่าการที่เรามี empowering beauty เนี่ย มันคือการส่งพลังงานจากเราสู่คนอื่น เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้มีแรงพลังที่จะลุกขึ้นมาสู้กับวันต่อไปค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะแล้วของมีนาล่ะคะ
ของวีนานะคะก็คิดว่าความสวยที่วีนาชอบมากที่สุดเลยคือความสวยจากภายใน
อืม
คนที่คิดดีทำดีวีนารู้สึกว่าเวลาเห็นผู้หญิงหัวเราะดังๆอ่ะมันมีเสน่ห์มากๆเลยอ่ะเห็นแววตาของเขา
ค่ะ
อืม
ที่มีความสุขและมันมีความระยิบระยับในสายตาค่ะมันเป็นสิ่งที่งดงามมากที่สุดอย่างหนึ่งเลยค่ะ
อืม
ใช่เพราะบอกว่ารอยยิ้มเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆและถ้าเกิดเราสามารถทำให้ใครยิ้มได้เนี่ยเรามีความสุขมากกว่าเขาอีกนะใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ
เออ
ค่ะ
ถ้าเป็นสำหรับตัวพรฟ้าเองอ่ะพรฟ้าว่า
ค่ะ
empowering beauty มันคือความกล้า
อืม
กล้าที่จะมองกระจก กล้าที่จะดูตัวเอง กล้าที่จะยอมรับตัวเอง กล้าที่จะโอบกอดตัวเองในวันที่ตัวเองเหนื่อยล้า กล้าที่จะก้าวไปในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
กล้าที่จะหายใจ กล้าที่จะใช้ชีวิต มันคือความกล้าทั้งหมดเลย
อืม
ซึ่งทุกคนอ่ะมีความกล้าอยู่แล้ว แค่ปลุกมันขึ้นมาค่ะ ปลุกมันขึ้นมาเพื่อต้อนรับวันใหม่ ปลุกมันขึ้นมาเพื่อทำชีวิตของตัวเองให้ดี ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาเล็กๆน้อยๆแค่ไหน หรือใหญ่แค่ไหนคุณก้าวผ่านมันได้แค่คุณกล้าค่ะ
อ
อืมโอ้โหนี่พูดดีพูดดีนะเนี่ยโอ
ื ม รู้สึกว่าเราจะลุกขึ้นไปออกรบกันเลยนะคะ
้ ใช่ไงจะลุกมาเลยตอนนี้นะเนี่ย อ่ะปิดท้ายครับซินดี้ครับ
ซิน
สำหรับตัวหนูนะคะหนูรู้สึกว่าเป็นความมั่นใจในตัวเองค่ะเพราะว่าหลายครั้งที่เรามาประกวดเนี่ยค่ะเราจะสูญเสียความมั่นใจด้วยความปัญหาหลายๆอย่างค่ะ
อืม
อืม
แต่ว่า empowering beauty ถ้ามาจากความมั่นใจในตัวเราทำในสิ่งที่ดีคิดดีทำดีก็จะส่งต่อให้คนอื่นว่าให้คนอื่นมั่นใจในความสวยของเราเพราะเราแตกต่างเราเป็นคนเดียวในโลกค่ะ
อื
อืม
ม ดีงามมากนะคะนี่ไม่ใช่แค่ว่าสวยอย่างหน้าตาอย่างเดียวนะคะสวยออกมาจากสมอง
ใช
ความรู้สึกนึกคิดด้านในเลยนะ
่ อืม
วีนาค่ะเนื่องจากเราได้รับตำแหน่ง Popular Vote จากทาง True 5G รู้สึกอย่างไรบ้างคะ Fast Track เข้าไปเลย10คน
ใช่ค่ะก็รู้สึกดีใจนะคะแล้วก็ขอบคุณแฟนๆที่โหวตให้วีนานะคะได้มาเป็นอันดับหนึ่งเลยได้ Popular Vote นะคะทำให้วีนาผ่านเข้ารอบ 20 คนโดยที่ไม่ต้องลุ้นเลยแล้วก็ผ่านเข้ารอบ
อืม
10 คนไปยืนรออย่างสบายๆเลยนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณ True 5G นะคะให้โอกาสวีนาเข้ารอบ 10 คนได้อย่างอัตโนมัติเลยค่ะ
อืม
อืม
และที่สำคัญเลยนอกเหนือไปกว่านั้นวีนายังจะได้
ค่ะ
True Point อีกตั้งแสน point แน่
โอ้ น่าอิจฉามาก
วันเนี้ย
ใช่
เลย
ตอนนี้กำลังนั่ง
กรุบค่ะ
list เลยว่าเอาไปใช้ทำอะไรดีนะ
เออ
ตอนนี้ในทีมก็คือ
ดื่มเครื่องดื่มได้ฟรีๆหลายแก้ว
ตอนนี้ในทีมก็คือแบ่งมาด้วยนะ
อ่
เออ
<laughs>
พี่พรฟ้าบอกว่าอยากได้นิดนึง
า
แต่ได้นิดนึงนะคะคือแบ่งกาแฟคนละ
อยากได้นิดนึง
อ่
แก้ว
โอ้แก้วหนึ่งไม่น่าจะพอนะฮะน่าจะหลายๆแก้วเลยผมว่านะครับผม
า
ค่ะ
เอาละค่ะ ก็พูดถึงการเตรียมประกวด Miss Universe อแมนด้าค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะต้อง
เออ
ค่ะ
ไปเวทีใหญ่แล้วตอนนี้มีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะ
จริงๆ ตอนนี้ก็เพิ่งได้มงมาสดๆ ร้อนๆ นะคะ แต่ก็มีคิดไว้แล้วบ้างว่าอยากจะเตรียมตัวยังไงบ้างอันดับหนึ่งเลยก็คือเรื่องการพูดค่ะ
อืม ค่ะ
อยากจะเติมเต็มเรื่องการพูด
อืม
ให้เวลาเราพูดแล้วเนี่ยทุกคนที่อยู่ในฮอลล์เนี่ยจะต้องฟังเรา
เหมือนสะกดเขา
ใช่ จะต้องสะกดเพราะว่า Miss Universe เนี่ยเขาต้องการหา
อืม
spokesperson ก็คือคนที่สามารถ
ค่ะ
empower คนอื่นได้แล้วก็ inspire ได้
อืม
จากการพูดค่ะ แล้วก็จะมีพัฒนาในทุกๆด้านเลยที่สามารถคิดได้
ค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการเดินการพูดข่าวสารจะต้องอ่านทุกวันเพราะว่าข่าวเนี่ยแน่นอนว่าเปลี่ยนทุกวันอยู่แล้ว
อืม
ครับอืมก็ต้องอัปเดตเลยตลอดเวลาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
พูดถึงคุณได้มงมามงกุฎสวยมากๆเลยเนี่ย
สวยมากค่ะ
หนักไหมครับหนักไหม
นิดนึงค่ะแต่ไม่เท่าไหร่ค่ะชอบค่ะ
นิดนึง
คือหนักแค่ไหนก็รับไหวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
<laughs> อ่ะอีกหนึ่งคำถามนะครับก็ต้องบอกว่าสำหรับการประกวดในปีนี้อย่างที่เราทุกคนรู้กันแหละจากตามหน้าข่าวโซเชียลต่างๆทีวีช่องต่างๆเรื่องของดราม่ากระแสข่าวที่มันออกมาเรียกว่าหนักหนาเหมือนกันแต่ละคนผมว่าน่าจะกระทบใช่ไหมน่าจะมีความเครียดเกิดขึ้นรับมือยังไงกันบ้างครับแต่ละคนฮะ
อืม อ่ะเอาคนนี้ก่อนแล้วกัน
อ่าได้ก็คือ อันดับแรกเลยต้องมีสติค่ะแล้วก็รู้ว่าจุดมุ่งหมายของเราคืออะไร
อืม ครับ
และด้าเนี่ยเป็นคนที่ชอบปล่อยผ่านถ้ามันไม่ใช่ความจริงแล้วเนี่ยด้าก็จะปล่อยผ่าน
อืม
อื
เสมอ แล้วก็แรงกดดันสำหรับด้านะคะ
ม
pressure makes diamond แรงกดดันคือสิ่งที่ทำให้เพชรเกิดขึ้นได้บนโลกใบนี้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เอาแรงกดดันมาทำเป็นพลังงานบวกเพื่อที่จะสู้ต่อไปค่ะ
อืม ครับ อืม
อื
อืมก็คือทำให้ตัวเองเนี่ยเดินหน้าต่อไปให้ได้อย่างดี
ม
ใช่ค่ะ
ที่สุดนั่นเองนะฮะคุณวีนาล่ะครับ
ใช่
สำหรับวีนานะคะ ถ้าเป็นเรื่องดราม่าเนี่ยมันมีอยู่แล้วทุกวันไม่ว่าเราจะอยู่ใน stage ไหนของชีวิตเนาะ
ค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องรู้อะค่ะว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ อย่างตอนนั้นเนี่ยพวกเรากำลังโฟกัสกับการประกวดแล้วก็ต้องรู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร เ
อื
ค่ะ
รา
ม
อืม
ทำแล้วเราจะได้อะไรดราม่าที่เข้ามามันเป็นเรื่องจริงไหมมันกระทบกับอะไรในชีวิตของเราหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ามันไม่ได้มีส่งผลอะไรกับชีวิตเราเลยเนี่ยดังนั้นไม่ต้องไปโฟกัสกับมันละค่ะเราไปโฟกัสกับพลังงานที่ดีโฟกัสกับคนรอบข้างที่เขาจะให้พลังงานบวกกับเราทำให้เราก้าวหน้าผ่านอุปสรรคความหนามนะ <laughs> ผ่านอุปสรรคความหนามเนี้ยไปได้ง่ายแล้วก็ผ่านไปถึงจุดหมายของความสำเร็จนะคะ
อืม
ค่ะ
ควรที่จะไปโฟกัสที่ตรงนั้นมากกว่า
ค่ะ ไม่บูลลี่นะคะเด็กๆ
ค่ะ ใช่ค่ะไม่บูลลี่
แล้วพันฟ้าล่ะคะ
ค่ะสำหรับตัวเองอ่ะเป็นคนที่ยึดแม่ชมเป็นไอดอลอย่างหนึ่งคือแม่ชมพยายามบอกว่าให้ลอยตัวเหนือดราม่าก็คือลอยตัวเลยเพราะว่าอีก1-2วินาทีข้างหน้ามันก็คือวินาทีใหม่แล้วอ่ะดัง
อ่า
อืม
นั้นคือถ้าเรายังจมปลักอยู่กับวินาทีเดิมอ่ะมันเราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แม้จะแค่1วินาทีก็ตามดังนั้นคือเราเดินหน้าต่อดีกว่า
ค่ะ
อืม
อืมครับผม
เราก็เรามีชีวิตที่ดีต่อดีกว่าใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วส่วนในเรื่องของดราม่าเราก็แค่เก็บไว้ เป็นสิ่งที่เราจะทำให้มีพลังในการเดินไปข้างหน้าต่อดังนั้นคือไม่ดราม่านะคะ
ถ้าคำพูด อ๋อถ้า
ค่ะ
แล้วมันเป็น
คำพูดที่ไม่ดีก็เก็บมาเราอาจจะแบบพัฒนาตัวเองไปใช่ไหมคะคำพูดที่ดีก็เป็นแรงบันดาลใจ
ถูกค่ะแต่ว่าลอยให้แนะนำว่าให้ลอยตัวเหนือดราม่าดีกว่า
จะดีที่สุด
ใช่ค่ะอะไรที่เกิดแล้วก็ปล่อยผ่าน
ปล่อยไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วซินดี้ล่ะครั้งแรกแล้วมาเจอเรื่องราวดราม่าโอ้โหมันหนักหนาเหมือนกันนะ
คือสำหรับ
รับมือ
คือสำหรับตัวซินดี้นะคะ <laughs> ซินดี้ลอยตัวเหนือปัญหาค่ะเพราะว่า
เอ้ยนี่แค่คือพูดก็คือไม่มีเรื่องราวดราม่าแล้วดูโลกสดใสขึ้นมาทันทีเลย
ไม่
คือซินดี้รู้สึกว่าปีนี้ซินดี้ไม่มีดราม่าลงที่ซินดี้เลยค่ะ
นะเนี่ย
no ทัวร์ลงค่ะแต่ว่าก็จะมีเพื่อนๆที่ว่าแบบมีดราม่าแต่ว่าซินแบบเวลาทุกครั้งที่ว่ามีดราม่าค่ะซินดี้รู้ในใจว่ามันเป็นเรื่องของภายนอกที่คนด้านนอกคิดไปเองเพราะว่าคนในกองจริงๆมันไม่ได้มีเรื่องแบบ
อืม
ใช
นั้นเกิดขึ้นจ่ริงๆเลยซินดี้จะเป็นเหมือน
ค่ะ
อืม
สาย support ค่ะว่าวันไหนใครโดนดราม่าก็จะแบบให้กำลังใจพี่ๆว่าสู้ต่อไปนะคะซินดี้รู้ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เป็นอย่างนั้นพี่แบบดีพี่เก่งอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เดินทางมาจนถึงคำถามสุดท้ายนะคะอยากจะถามสาวๆทั้ง4คนเลยว่าในเมื่อว่าณวันนี้เรามีทั้งความสวย
อืม
ความฉลาดนะคะเราอยากที่จะช่วยเหลือสังคมนี้อย่างไรเริ่มต้นที่อแมนด้าเลยค่ะ
ครับ
ค่ะก็สำหรับด้านะคะด้าอยากจะโฟกัสเรื่อง mental health ค่ะเพราะว่าด้าคิดว่าในสังคมไทยอ่ะ
อืม
คนยังไม่ค่อยเข้าใจเกี่ยวกับ mental health อาจจะคิดว่าเป็นโรคซึมเศร้าอย่างเดียวแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอีกหลายโรคเลย
ครับ
ก็เลยอยากจะ ให้คนเนี่ยเข้าใจ mental health มากขึ้นตอนนี้ก็กำลังทำโครงการ Have You Listened อยู่นะคะก็เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่
อืม
คนไม่ค่อยฟังกันค่ะเราถามว่าเป็นยังไงบ้าง
อืม
how are you แต่จริงๆแล้วเรารอเพื่อที่จะตอบของเรา
ของเรา
ของตัวเองอืม
เองใช่ค่ะแต่เราไม่รับฟังกันเลย
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะต้องการคนที่รับฟังอยู่ก็ได้
อืม
ก็เลยทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะอยากให้ทุกคนเนี่ยโทรหาเพื่อนที่ขาดการติดต่อหรือว่าคนรักครอบครัวแค่โทรไปถามเขาค่ะว่าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
อืม
แค่นี้เองมันอาจจะทำให้เขาเนี่ยมีรอยยิ้มทั้งเดือนเลยก็ได้
อืมก็คือว่าสิ่งเล็กๆเนี่ยอาจจะทำให้คนคนหนึ่งมีความสุขไปตลอดทั้งวันเลยก็ได้ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะ ใช่